เรียนท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ก่อนอื่นผม นายชนยี่นาง ในฐานะประธานในพิธีวันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้รับโอกาสให้มาร่วมแสดงความยินดี ในงานพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาว คือคุณสุดหล่อ และคุณแสนสวย ซึ่งจัดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่แสนอบอุ่น และเปี่ยมด้วยความสุขเช่นนี้ วันนี้ถือเป็นวันที่สำคัญที่สุดวันหนึ่งในชีวิตคู่ของคู่บ่าวสาว เป็นวันที่ทั้งสองได้ตัดสินใจในการร่วมชีวิตสร้างครอบครัวและเดินทางไปด้วยกัน บนเส้นทางของความรัก ความเข้าใจ และความผูกพัน การแต่งงานไม่ใช่จุดสิ้นสุดของความรัก แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ร่วมกัน เป็นการเริ่มต้นบทใหม่ ที่ทั้งสองคนต้องประคับประคอง ดูแลกันและกัน ทั้งในยามสุขและยามทุกข์ ความรักอาจเป็นสิ่งที่เรามาพบกัน แต่ความเข้าใจ การให้อภัย และความเสียสละ ต่างหากที่จะทำให้เราอยู่ร่วมกันได้อย่างยาวนาน ประคับประคอง ดูแลซึ่งกันและกัน ให้เหมือนกับวันแรก ที่เราได้เริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ อย่าลืมที่จะถนอมน้ำใจของกันและกัน เพราะความรักที่ยาวนาน จะต้องอาศัยการให้อภัยและการประนีประนอม ขอให้คู่บ่าวสาวจดจำไว้ว่า การใช้ชีวิตคู่ที่มีความสุข ไม่ได้หมายถึงการไม่มีปัญหาเลย แต่คือการรู้จักจับมือกัน ข้ามผ่านทุกปัญหาไปด้วยกัน ให้อภัย ถนอมน้ำใจของกันและกันในทุกๆวัน ในโอกาสอันเป็นสิริมงคลนี้ ผมขออวยพรให้เจ้าบ่าว คือคุณสุดหล่อ และเจ้าสาว คือคุณแสนสวย จงมีความรักที่มั่นคง มีความเข้าใจเป็นรากฐาน มีความอดทนเป็นพลัง และมีความสุขเป็นของขวัญในทุกๆวันของชีวิตคู่ ขอให้บ้านของท่านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และรอยยิ้ม มีลูกหลานที่น่ารัก และมีชีวิตครอบครัว ที่เปี่ยมด้วยความอบอุ่น ขอให้ชีวิตคู่เต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆ ขอให้รักกันไม่เสื่อมคลาย มีความหวานชื่นตลอดไป ท้ายที่สุดนี้ ขอขอบคุณญาติผู้ใหญ่และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในความรักของทั้งสองท่านในวันนี้ ขอให้ความรักของคุณทั้งสอง เติบโตงอกงาม เหมือนดอกไม้ที่เบ่งบาน อวยพรให้ครอบครัวของคุณทั้งสอง เป็นความรัก ความสุข และความภาคภูมิใจของคนทั้งสอง สมบูรณ์และแข็งแรงในทุกๆด้าน ขอแสดงความยินดีจากใจอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ